I can talk to you! Just trust me.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันนะครับ และคลิปนี้ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังอีกแล้วครับ โดยเรื่องนี้นะครับ ผมเองเนี่ยเข้าโรงไปดูโดยแบบไม่รู้อะไรมาเลยนะครับ แค่เห็นว่าเป็นของทาง เอ ทเวนตี้โฟร์ เนี่ย ผมก็เข้าไปดูแล้วล่ะ <laughs> กับเรื่องนี้ครับ The Legend of Ochi โอชิอสูรขี้อ้อนพาน้อนกลับบ้าน เรื่องนี้นะครับเล่าถึงหมู่บ้านที่ห่างไกลบนเกาะคาเพเทีย มีเด็กสาวบ้านนาขี้อายคนหนึ่งชื่อยูริ เธอถูกเลี้ยงดูโดยพ่อที่พยายามจะบิ้วให้กลัวสัตว์ลึกลับที่รู้จักกันในนามโอชิ จะมีลักษณะตามเรื่องเล่า คล้ายๆกับลิงผสมค้างคาว ดูน่ากลัวมากๆเลยแต่วันหนึ่งเมื่อยูริค้นพบว่าลูกโอชิเนี่ยถูกกับดักบาดเจ็บ แต่ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวอย่างที่คิด เธอจึงหนีออกจากบ้านไปผจญภัยครั้งใหญ่ในชีวิต เพื่อทำภารกิจพาน้อนกลับบ้านนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ คือมันมีหนังเรื่องหนึ่งที่แวบเข้ามาในหัวนะครับ ผมนึกถึงเรื่อง How to Train Your Dragon ใช่ไหมช่วงแรกๆนะครับ มัน feeling ใกล้ๆกันเลย ก็คือมีจะมีเผ่าพันธุ์ของเอาเจ้าอสูรโอชิเนี่ยเข้ามาบุกรุกรานคุกคามบ้านเรือนของมนุษย์เนี่ยฝ่ายมนุษย์เขาก็แบบเกิดการไล่ล่ากันต่อต้านการต่อสู้ขึ้นมา แต่สุดท้ายมันมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะไปติดกับดักครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนเลยเหมือนเหมือนเป๊ะเลยใช่ปะอ่ะและสุดท้ายนะครับทั้งคู่ไม่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมนุษย์แล้วก็ฝ่ายอสูรโอชิเนี่ยก็เหมือนเป็นผูกมิตรสานสัมพันธ์กันเป็นเพื่อนซีกันเนี่ยแล้วก็ร่วมออกเดินทางกลับบ้านนั่นเองครับ โดยตัวหนังเองครับยังสื่อว่าทั้งคู่เนี่ยเขามีเป้าหมายเดียวกันครับก็คือตัวยูริเนี่ยนางเองก็ถูกแม่ทิ้งไปจากคำบอกเล่าของพ่อเธอเองนะส่วนเจ้าอสูรเนี่ยก็หลงฝูงติดกับดักก็คิดถึงแม่คอยหาทางกลับบ้านอยู่การดีไซน์ของเจ้าอสูรโอชิเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่าแค่เห็นในโปสเตอร์เนี่ยก็โดนน้องตกแล้วครับคือโอ้แค่ดวงตาก็สะกดเราแล้วโคตรน่ารักอะ่ะแล้วก็ปากแบบปากน้อยๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง อยากจะขยำขยำหัว <laughs> ด้วยความน่ารักบ้องแบวของน้องเนี่ยแหละครับเบอร์นี้เลยอ่ะน้องจะคล้ายๆลูกชะนีผสมกับอาจารย์โยดาแล้วก็โกรกรูเลยครับบวกกับขนสีน้ำตาลแดงๆดูนุ่มๆเอ็นดูเอ็นดูจริงๆโดยที่เราเห็นน้องโอชิเคลื่อนไหวในจอทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็น ซี จี แต่อย่างใดแต่เลือกใช้เทคนิคการเชิดหุ่นกระบอกเพื่อให้การเคลื่อนไหวของน้องเนี่ยมีน้ำหนักสมจริงและน่าเชื่ออย่างอัศจรรย์เลยเราจึงรู้สึกว่าน้องเนี่ยเขามีตัวตนอยู่จริงๆครับคือไม่คิดนะครับว่าเทคนิคการเชิดหุ่นในสมัยเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวได้นุ่มเนียนโหผมคิดว่า ซี จี อ่ะเนียนขนาดนั้นอ่ะการขยับอารมณ์ต่างๆ emotion เนี่ยมาครบหมดคือไม่กระตุกแบบยุคเก่าๆเลยนะ งานภาพของเรื่องนี้ครับก็มีความสวยที่ทรงพลังในทุกมิติเลย ชวนให้นึกถึงหนังแฟนตาซียุค แปดสิบ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ซึ่งเขาใช้การถ่ายทำจริงๆในธรรมชาติใน location จริงๆนะครับ ก็จะมีพึ่ง ซี จี บ้างในบางฉาก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นของจริงเป็นหลัก ส่วนทางด้านเนื้อเรื่องนะครับก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะเส้นตรงอยู่เหมือนกัน ดูง่ายๆเลยครับ น้องๆเด็กๆดูได้สบายเลย สนุกด้วย โดยจะได้นักแสดงคุณภาพอย่างวิลเลียมเดฟโฟที่เรารู้จักกันได้ดีในบทกรีนกอบลินจากสไปเดอร์แมนเป็นแม็กซิมพ่อเลี้ยงของยูริที่คอยไล่ล่าและปกป้องพวกพ้องจากเผ่าอสูร เฮเลนาเซนเกลนักแสดงสาวชาวเยอรมัน รับบทเป็นยูริตัวเอกของเรา ที่สานสัมพันธ์มิตรภาพดีๆของทั้งสองเผ่าพันธุ์ทำให้คนดูอย่างเราๆนะครับอบอุ่นหัวใจกันเลยทีเดียว และตัวน้องเองเนี่ยเขามีรูปร่างหน้าตาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครอีกด้วยครับ เอมิลี่วอสันเป็นดาชาแม่ของยูริที่นางแกร่งและก็ strong มากๆ ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในป่า และฟินวูฟฮาร์ตที่โด่งดังจากหนังแนว Coming of Age อย่าง Stranger Things It Ghostbusters Afterlife แสดงเป็นเปโตเด็กกำพร้าที่ถูกเลี้ยงโดยแม็กซิม แล้วถือว่าเป็นพี่ชายคอยสนับสนุนยูริอีกด้วย มาสรุปกันท้ายคลิปครับกับหนังเรื่อง The Legend of Ochi โอชิอสูรขี้อ้อนพาน้อนกลับบ้าน เป็นหนังที่พาเราร่วมออกเดินทางผจญภัยไปกับตัวละครพาน้อนกลับบ้านเนี่ยครับเต็มอิ่มทั้งด้านงานภาพ และก็ความอบอุ่นของตัวละครทั้งสองตัวนะครับ ฮิวใจใจฟูเลยครับดูแล้ว ยิ้มยิ้มเลยอะถึงแม้ว่า feel มันจะคล้าย How to Train Your Dragon บวกกับ อี ที ก็เถิด <laughs> ถือว่าดูได้ง่ายครับไม่ซับซ้อนดูได้ทั้งครอบครัวนะครับไปดูกันได้เลยครับเรื่องนี้เอาไปสักเจ็ดเต็มสิบครับ ไปชมกันได้เลยครับในโรงภาพยนตร์เท่านั้นท้ายคลิปนะครับก็ชวนเพื่อนๆแฟนๆช่องเรามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอสูรน้อยโอชิมาเมาส์กันได้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ